ประเทศไทยอุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิด โดยมีผลผลิตหมุนเวียนกันออกสู่ตลาดตลอดทั้งปี ผลผลิตส่วนใหญ่นอกจากจะใช้บริโภคภายในประเทศแล้ว ยังเหลือส่งออกไปขายยังต่างประเทศ จังหวัดระยองถือเป็นจังหวัดต้นๆของการส่งออกผลไม้ไปยังต่างประเทศ ทุเรียนพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่ง ถือเป็นราชาของผลไม้ เนื่องจากทุเรียนเป็นขวัญใจมหาชน ชาวโลกนิยมถูกอกถูกใจ โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นับว่าเป็นสายพันธุ์ยอดฮิต เป็นที่นิยมของคนทั่วไป เรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชน เพราะเนื้อสวยเหลืองนวลนุ่มฟู และหนึ่งความนิยมในเนื้อทุเรียนที่หอมหวานอร่อย คงหนีไม่พ้นจังหวัดระยอง โดยเฉพาะที่สหกรณ์นิคมวังไทรจำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจมากว่า 44 ปี โดยสหกรณ์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2521 โดยขอจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทนิคม ชนิดจำกัด ชื่อว่าสหกรณ์การเช่าที่ดินวังไทรจำกัด และนายทะเบียนสหกรณ์ได้รับจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2511 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2521 โดยให้ใช้ชื่อว่า สหกรณ์นิคมวังไทรจำกัด จากวันนั้นจวบจนถึงวันนี้ การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นั้น มุ่งเน้นสมาชิกเป็นหลัก จนทำให้สหกรณ์แห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับโล่รางวัลสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่น ระดับภาค ในปีพ.ศ. 2561 และระดับประเทศในปีพ.ศ. 2562
ประวัติของสหกรณ์นิคมวังไทรจำกัด เริ่มจดทะเบียนวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2521 ประเภทนิคม แล้วดำเนินการทำธุรกิจรวบรวมผลผลิตและการดำเนินการ ปัจจัยการดำเนินการก็มีจัดสินค้ามาจำหน่าย รวบรวมผลผลิตที่จะส่งไปเชื่อมโยงกับสหกรณ์ต่างๆในทั่วประเทศครับ สหกรณ์นิคมวังไทรภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับภาคในพ.ศ. 2561 สหกรณ์ดีเด่นระดับประเทศในพ.ศ. 2562
นะคะก็สหกรณ์นะคะก็ได้เชื่อมโยงกับสหกรณ์เครือข่ายนะคะที่เราจะเชื่อมโยงกันในเรื่องของผลไม้นะคะก็เป็นการเชื่อมโยงนะคะการกระจายผลผลิตผลไม้นะคะของสหกรณ์เราเนี่ยที่เป็นผู้ผลิตต้นทางส่งผลไม้ไปขายให้กับสหกรณ์ผู้บริโภคปลายทางนะคะเพื่อจำหน่ายให้ผู้บริโภคก็เป็นสินค้าที่ มีคุณภาพนะคะก็เพื่อรักษาชื่อเสียงให้กับ สินค้าของสถาบันเกษตรกรอย่างของสหกรณ์นะคะการเชื่อมโยงนะคะก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของราคานะคะเนื่องจากว่าเราได้ระบายสินค้านะคะระบายสินค้าระบายผลผลิตเนี่ยออกนอกแหล่งผลิตนะคะก็จะเป็นการ ทำให้สินค้าที่อยู่ ในแหล่งผลิตนะคะอาจจะลดน้อยลงหรือระบายได้เร็วขึ้นนะคะก็เพื่อให้ราคาเนี่ย ไม่ตกต่ำแต่ว่าสหกรณ์ผู้ผลิตต้นทางเนี่ยจะต้องรักษาคุณภาพ ของสินค้าให้ได้มาตรฐานค่ะ
นิคมสหกรณ์ชะแวะนะครับเป็นหน่วยงานสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ก็สังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยอง แล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับมีส่วนในการพัฒนาสหกรณ์ในพื้นที่นิคมสหกรณ์สหกรณ์นิคมวังไทรก็เป็นสหกรณ์หนึ่งนะใน ที่กรมเสริมสหกรณ์ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับการจัดที่ดิน ในการทำงาน ร่วมกันนะก็คือเรื่องการจัดที่ดินให้สมาชิกนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจหลักนะภารกิจ ที่2ก็เป็นภารกิจส่งเสริมและกำกับสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยจะ เข้ามาพัฒนาสหกรณ์ นะไม่ว่าจะเป็นรูป ทำธุรกิจ รวบรวมเนี่ยซึ่งเราจะเน้นมากก็คือการทำธุรกิจรวบรวม ในหลายๆ ปีที่ผ่านมาสหกรณ์นิคมวังไทรก็ทำในส่วนนี้ได้ดีนะครับแล้วก็จนได้รับรางวัลดีเด่นทั้งระดับภาคและระดับประเทศ2 ปีซ้อนเลยนะครับก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของสหกรณ์
สหกรณ์นิคมวังไทรก็มีการ จัดสรร เรื่องเงินครับเรื่องเงินเนี่ยก็ให้สมาชิกเนี่ยกู้เพื่อใช้จ่ายในระหว่างปีดำเนินธุรกิจรวบรวม สินค้ามาจำหน่ายให้แก่สมาชิกหาให้สมาชิกทำให้สมาชิกเนี่ย มีตัวเลือกตอนนี้ผมเป็นสมาชิกผมก็ ภูมิใจนะครับที่มีสหกรณ์ นิคมวังไทร มาสนับสนุนให้แก่ สมาชิกของสหกรณ์
และนี่คือสหกรณ์นิคมวังไทรจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ที่เป็นที่พึ่งของสมาชิก เพื่อสมาชิกและชุมชน ตั้งแต่เรื่องที่ดินทำกิน ที่พักอาศัย ตลอดจนเงินทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งที่นี่คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร สหกรณ์จึงเป็นที่พึ่งหลัก และจะเป็นที่พึ่งให้สมาชิกได้พักพิงตลอดไป